สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะครับ ก็มาพบ กันเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ สำหรับสายเดินป่านะครับสำหรับผมสร้างทันนะครับ ก็ ป่านี้ก็ อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับดูต้นไม้นะครับ นี่ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ โอ้โหต้นไม้ใหญ่มาก อื้อหือ สวยมากเลย ครับ มาดูต้นไม้ใหญ่กันนี่ โอ้โหใหญ่มากริบลิ่วเลยสูงมากนะครับ ต้นใหญ่ ก็สูง อื้อหือ ใหญ่จริงๆ ข้างล่างนี่ก็ เป็นห้วยเล็กๆนะครับแต่ยังไม่มีน้ำหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ คงน่าจะยังไม่มีน้ำแต่ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ดูก่อนนะครับ โอ้ โอ้ นกหลายพี่น้อง นกห้องเซี่ยวๆเลย ไปเรื่อยๆครับ ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ปรากฏว่าหาไม่ได้นะครับ นี่ ได้อึ่งตัวเดียวกับเขียดน้อยนะครับ ไม่ได้นะครับวันนี้ ไม่ได้รอให้ค่ำก่อนนะครับ ถ้าให้ค่ำก่อนครับ บ่ได้หรอกครับกลางเว้น รอให้ค่ำก่อนนะครับ รอให้ค่ำก่อน เดี๋ยวกลับไปที่พักนะครับ ต้องรอให้ค่ำก่อน พักนะครับ ฝนก็ บึมบัมบึมบัมเลยพี่น้องเอ้ยฝนทาสิตกแล้ว หิวเข่าเลยพี่น้อง บ่มีหยังครับนี่ มีอึ่งตัวหนึ่ง งมเอา มีกระปูน้อยตัวหนึ่งครับ เอ้า นี่ก็สิอิ่มอยู่หรอมานะคั่วก่อน ต้มก่อน กินผู้เดียว คือสิอิ่มอยู่ดอก มา ไปดูก่อนนะ กูห้องน้ำเนี่ย กวนก่อน กับเขียดหน่อย มา นี่ครับ ได้ซ้ำนี่ล่ะ นี่ก็กินไปก่อนพา ให้มืดหากินไหมนะครับ ต้องคั่วซะก่อน โอเคครับนี่ก็คั่วเรียบร้อยครับ วันนี้ก็สิไป ต้มนะครับ นี่ ก่อน นี่ของเฮาอยู่ วางไว้นี้ก่อน วางไว้นี้ก่อนนี่ ต้มอึ่งพี่น้องนี่ อึ่งตัวเดียวครับ ตัวเดียวก็อิ่มอยู่ดอกว่าผู้เดียวนึง เดี๋ยว กินแล้ว ถ้าหาได้ก็ตอนแรกจะกินไหมครับ เดี๋ยวนี้ก่อน เบิ่งบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศข้างนอก ลมมาแล้ว ฝนก็น่าจะมานะครับอ่ะ ในระหว่างรอ รอต้มอึ่งของเราเย็นนะครับ คงเย็นละมั้ง ว้าเย็นละมั้งหิวแล้วหิวแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้อง เบิ่งก่อน โอ้ร้อนอยู่วะ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ รออีกจักหน่อย ดูบรรยากาศก่อน โอ้ ฝนมันสิมาอีหลีบ่นี่ อ่าก็บ่เป็นหยังครับมีหม่องอยู่แล้ว เราก็มีที่อยู่แล้วนะครับ อืมใกล้จะมืดแล้ว เริ่มสิมืดแล้วเริ่มสิบ่เห็นหุงหยังแล้วเริ่มสิมืดมิดแล้ว กองไฟเรา มากินข้าวกับพี่น้องกันนี่ ข้าวก้อนข้าวก้อนสิมืดแล้ว ลมพัดพันไข่แล้วบัดนี้ ไฟ ควันไฟแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กินข้าวบัดนี้กินข้าวกินข้าว นี่เรากินข้าวก่อนนะครับ โอ้ อืมฮ้อนวะ นี่กับข้าววันนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ กินแบบง่ายๆนะครับ โอ้ สมอยากขนาด ยอดเลย บ้านี่ นี่ครับ ปูนะครับ แซ่บ กินข้าวปลามแซ่บจังสิละ สุดยอดเลยเนี่ย เด็กเขาปลาเท่าใดนี่กินข้าวร้ายขนาด เกลียด ยอดเลย ครับกินข้าวปลา ยอดเลย แม่ แซ่บแซ่บเนาะ อยู่บ้านกินข้าวบะไลปะนี่ครับ ถ้าได้ข้าวปลาเนี่ยแม่ กินข้าวแซ่บขนาด ครับผู้ใดเขาเนี่ยแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าผู้ใดมัก คลิปเขาปลา หาเดินป่าหากินข้าวในป่า อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามไว้ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าก็จะ พามาเหมือนเดิมนะครับหาปลาแต่ไม่รู้จะไปป่าไหนนะครับ ถ้าอยากดูก็อย่าลืมกดติดตามไว้ วันนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ถ้าฝนตกแล้วนะครับ ตามห้วย น้อยน้ำนี้มีน้ำนะครับมีน้ำมีหยังเข้ากะหาปูครับ ปูภูเขานะครับปูค่ายแหละครับ บางคนก็ว่าปูค่าย บางคนก็ว่าปูภูเขานะครับบางคนก็ว่าปูหินเดียวกันนะครับ อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วขนาดอิ่มได้นี่ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็มืดพอดีครับ โอ้เสียงฝนมาแล้วพี่น้อง หลังจากกินข้าวนะครับ ก็ พักนะครับให้มืดเพื่อจะรอนะครับ พักการเครียดพี่น้อง นี่ฝนกำลังมาครับ รอเบิ่งฝนก่อนครับ ว่าฝนจะมาไหม นะครับนะ ฝนจะมาไม่เอ่ยนะครับ มืดแล้วนะ อ่าฝนก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนมาแล้ว หลังจากที่เขาเอี่ยมฝนก็มาเลยครับ ว่ามันสีแห้งบ่น้อ ดูซิว่ามันจะแรงไหมนะครับ ฝนมาก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามีที่พักนะครับเรามีที่พักอยู่มีหลังคาเรียบร้อยนะครับ อ่ารอดูก่อนว่า ฝนมันสิแห้งวะพี่น้องมาเบิ่งครับ บรรยากาศฝนมาแล้วนะครับ แห้งเติบพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ก็ดีนะครับ ตกแบบสวยๆ บ่มีลมนะครับ ตกแบบงามๆเลยบ่มีลมบ่มีหยังว่าสบายนะครับ ตกจังซี่บ่เป็นหยังครับตกเลย ตกแบบไม่มีลมนะครับถ้าลมแล้วโอ้โห ไม่มีลมไม่มีอะไรไม่เป็นไรนะครับ ตกแล้วนะครับ ฝนตกนะครับ